ตอนนี้บรรยากาศนะครับ ท่วมรอบซ่องครับ รอบนี้หนักกว่าเดิมแล้วครับ ตอนนี้ขณะนี้ยังติดอยู่เลยนะครับสำหรับ อ่ายังตกอยู่นะครับสำหรับฝน ตอนนั้นแค่เลย กระปอมนะครับ ตอนนี้ อ่าน่าจะครึ่งเข่าแล้วครับนะฮะ อันนี้ท่วมหมดแล้วนะครับ โอ้เนี่ยฮะ นะครับ จะพาไปดูครับ อันนี้โอ้โห ดูครับนี่ บ่อปลาก็ปลาน่าจะออกหมดแล้วครับ แบบนี้ น่าจะไม่อยู่ละนะครับ อันนี้นี่ฮะนี่ อ่า คัน อ่าถึงหัวเข่าแล้วครับ นี่คือทางเข้าบ้านนะครับ นี่คือทางเข้าบ้านนะครับ ดูสิครับ นี่ โอ้โหเท่ากับปีห้าสี่นะครับ นี่นี่นี่ดูครับ ครึ่ง ครึ่งหน้าแข้งของหัวเข่าเลยฮะ นะครับ เท่ากับปีห้าสี่เลย เกือบหัวเข่าแล้วครับนี่นี่ ตอนนี้ก็ยังตกเรื่อยๆนะครับยังตกเรื่อยๆ นะครับ